ที่นี่ที่ไหน นี่
ที่นี่คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลนี้มีคนตายมากกว่าหนึ่งคน
ประตูเปิดเลยเฮีย
ก็คือ
โอ้โหมันเช็คมันเช็ค
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
อ๋อไซเลนอีกแล้ว
เอ้าไฟฉายอะไฟฉายไปไหนวะ
อุ้ย อุ้ย
อ้าว
เฮ้ย
อ๋ออยู่นี่ โอเคโอเค
อะไร
ไม่มีอะไร
อะไรอะมีอะไรอะ
โอ้โห
เดี๋ยว
อะไรอะ
เฮียแม่งรถแรงจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกูดูฟอร์มูล่าวันอยู่เลยไอ้
เหี้ย
ผมไปด้วย
อ่ามา
อาซี
สามคน
ยาวใหญ่ละ
ผมผมว่ามันได้ครบเลยว่ะ <laughs> ห้าคนเลยนะ
เข้ามาดิเข้ามาดิใครใครอยู่ไหนนะเข้ามาดิ
ไม่เปิดประตูไม่ได้เปิดประตูไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้ว เสียงอะไรวะ
คนนอนนะ
อ๋อหรือพอกดไฟส้มแล้วมันจะเปิดตรงนี้ได้วะไอ้ยิน
ไม่รู้เหมือนกันวะ
มันเป็นลิฟต์เหรอ
น่าจะ
เนี่ยพี่ไปดูตรงนู้นดิไอ้มุมฝั่งนู้นที่เป็นไฟส้มๆอ่ะมัน
มันเป็นล็อกเกอร์
มันมันมันไปกล่องเนี่ย
มันเป็นล็อกเกอร์
มันไปกล่องอย่างเดียวนะ
ผมกดเลยแล้วมันบอกว่าเสร็จสิ้นแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเข้ามาบ้านไม่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียง
เย้
ไม่เสียงอะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเดินใหญ่จังอะ
กูไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้ว
วิตายแล้วซุกซุกซุกมานี่ซุกมานี่ซุกมานี่
เข้ามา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 
ว้ายว้ายไม่ได้ไม่ได้
มันใหญ่มากเลยนะพี่ถ้ามันสั่นขนาดนี้
เครือ
เออมันต้องตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
แสดงว่าตัวมันต้องใหญ่มาก
เอ้ยทางนี้ตันนี่หว่าทางนี้ตันเออทางนี้ตัน
แล้ว ต้องก๊อปกัน
ไปทางนู้นก็ไปหามันนะดิ
ชัดแรง
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไหนพี่ผมมีแฉลงนะ
เฮ้ย
อุ้ย
มันใกล้มันใกล้มากมันใกล้มาก
นี่มันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
เนี่ยเหรอไอ้ยินตรงนี้เหรอ
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
ว่าใช่
ช่วยด้วย
เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนตัวมันใหญ่จริงผมว่า ผมไม่ไหวว่ะไอ้ตัวเนี้ย
ผมยังโยนอิฐใส่มันว่ะ
ไปดินะไปดิ
ไม่ได้
เอาไปดิขวามือนะขวามือ
ไหน
นั่งเดินไปดิ
ไหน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 
มึงฟังเสียงดิเดินตามเสียงไปไป
ที่ไหนวะ
เออซ้ายมือ
ว่าซ้ายมือเนี่ยนะซ้ายมือเนี่ยซ้ายมือเนี่ย
ซ้ายมือ
ใช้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 มือบนหรือเปล่า
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าเนี่ยทางออกอ่ะ
บนหรือเปล่า
เฮ้ยผมอยู่ข้างบนวะ
ไม่เหมือนบนเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมา
เฮ้ยไอ้สี
เฮ้ย
มันมีไฟแดงด้วย
แดง
ข้างหน้านี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีไฟแดงด้วยพี่มันอยู่ชั้นเอ้ยบันได
นี่นี่นี่ทางนี้
นี่นี่นี่
บันไดบันไดขวาบันไดขวา
เราเราอยู่ตรงบันได
อุ้ยไอ้เหี้ย
เราเป็นสีแดง
อ๋อ ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนกัน
อุ้ยใครเปิดประตูวะเปิดทำไมอ่ะเปิดทำไมเปิดประตูทำไมเขาปิดดีอยู่แล้วไอ้ เปิดทำไมวะ
เออเออทำไมปิดประตูใส่พี่
พี่มาดิเร็วพี่มาดิเร็ว เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย เข้ามาเข้ามาเข้ามา ใครนะ เฮ้ยเรารอดแล้วเหรอนี่ชิบหายแล้ว ชิบหายกันหมดแล้วเพื่อนเราอยู่ไหน เฮ้ยถ้ามันเดินน่ากลัวจังวะไอ้เหี้ย
เบาๆดีเบาๆดี
โอ้ยไอ้มันโอมาเนี่ยว่ะไอ้เหี้ย พี่เข้าพี่เข้า ปิด นี่ใครนะ ไอ้ยินเข้ามาในห้องได้ปะ เข้ามาเข้ามาก่อนมึงหนีมันมาเหรอ
เออกูหนีมันมาเนี่ย
มันเห็นไฟแน่เลยกูว่าไอ้ตัวเนี้ย
นี่มันมองเห็นเว้ย
เออเพราะว่าตอนกูตอนกู
คือกูแค่เดินไปข้างหลังแม่งมัน
กูกูสาดไฟไปแม่งแบบหันควักกูหนีเลย อ่ะพี่นำไป เราจะไปทางซ้ายหรือทางขวาดีทางซ้ายไหม
ป่าลายตายดี
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะไอคนที่อยู่ข้างหลังอ่ะจำทางกลับดีๆนะ
จำไม่ได้
ลบก่อนลบก่อน
นี่ไงข้างหน้า
เฮ้ยนี่ไงหนึ่งศูนย์วะน่ะ
ข้างหน้ามันอะไรอ่ะ
ใครเคาะวะ
ข้างหน้าอะไรอ่ะ <laughs> จังหวะสามชาติเลย
เนี่ย
ทำไมกูต้องมาเล่นอะไรแบบนี้
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยกูต้องมานั่งระแวงหมดเลยเนี่ยไอ้ตัวใหญ่นั้น
เดี๋ยวผมนำให้พี่ เดินพี่เดินเดินเดิน เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 มาอุ้ยเชี่ย พี่ปิดไฟฉายแต่ว่าผมเปิดเอง โอ้ยอยู่บนห้อง มีตัวล็อกเกอร์อยู่นี่พี่ดีมานี่ เข้าไปก่อนเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนอุ้ยเฮียมันมาจริง ไม่นะ
ช่วยด้วย
ไอมียาไหม
มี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 ออกมาได้แล้ว
พี่เวลาพี่เข้าแอบพี่นั่งด้วยนะพี่
มันเห็นใช่ไหม
ใช่ผมว่ามันเห็นว่า มันชาร์จพี่ดีมาเมื่อกี้
ไอตอนที่มันไล่ผมคนเดียวอ่ะผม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 ก็โดนนะแต่ว่ามันไม่กิน เวลามันไล่อ่ะมันไล่แบบติดติดจริงนะมันมันไล่แบบเกือบเกือบไม่เลิกไอตอนไอตอนที่ผมโดนอ่ะไอตอนที่ผมโดนครั้งแรกอ่ะสะดุดแตก
เกือบไม่เลิก ไปด้วยนะกูไปด้วย
โอ้ยมันมันมีกี่ชั้นเนี่ย
ข้างล่างใต้ดินมีประตูทางออกนะเว้ย
มีสี่ชั้นน่ะ ห้าชั้นเลยวะเนี่ย
ที่ใหญ่จริง
อ้าวใช่ไหมละมังสองคนเหรอเนี่ย
ใช่เขาอยู่ข้างล่างกัน
ประสบการณ์คนหัวลุก
เยสลาลาผิวนะไปแล้ว
วันนี้ผมเข้ามาในโรงพยาบาลบ้า ที่มีคนตายมากกว่าหนึ่งคน นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในบันไดที่ไม่อาจจะสิ้นสุดนะครับผมใช่ปะเนี่ยแม่งไม่สิ้นสุดจริงปะเนี่ยอ๋อ
เนี่ยสิ้นสุดแล้ว
โอเคยังมียังมีอยู่
มีเหรอ
ตรงนี้มีกล้องวงจรปิดด้วยครับ
เพราะว่ามันต้องมีห้องห้องดูแน่เลยวะ
ซึ่งมันใช้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้มันเป็นอะไร
แล้ว
reception บ้างในห้องเนี้ย
เรามาเปิดซิงค์เรามาเปิดซิง
จริงจริง แล้วถ้ามันมาอยู่ข้างหน้าเราอีกคน
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ด่านฟ้า
อ้าว อ้าว
เฮลิคอปเตอร์
อ้าว แล้วขึ้นดูบนนะ
ไปดูข้างล่างก่อนแล้วกันนะ
แต่
ข้างบนมันมีเฮลิคอปเตอร์ เนี่ยต้องมันต้องการต้องการกุญแจจริงเนี่ย โอ้โหมันต้องการน้ำมันแน่เลยวะ
กูว่าต้องน่าจะต้องใช้อยู่อะ
เฮ้ยแล้วก็นี้ อันนี้ไอ ไออะไรวะ
อ๋อสว่านเนาะต้องการน้ำมันกับสว่านเนาะ
ไอ เอ่อฮะ เออเดี๋ยวเราเก็บข้อมูลไว้ โอ้สามอย่างเลยเพื่อน
อะไรบ้างนะ
น้ำมัน น้ำมันไอสว่าน
แล้วก็กุญแจเออ
กุญแจ นี่มันใหญ่เกิน
ใหญ่จริง
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่มากกว่านี้ก็คุณเอ็นละ
โอ้ย
อ้าว
แทงที่ทะลุปากโอ้ตรงตรงนี้เหรอ
ปากกา แดงๆอย่างนะที่หลบ
เปิด toggle ก่อนละ
อ้าว เอ้ยเอามาเจอกันเฉย
เอา
พี่ข้างบนมันมีเฮลิคอปเตอร์นะเว้ย
ข้างบน มีเฮลิคอปเตอร์ฮะ
เอา
จริงเหรอ
ดาดฟ้าใช่
ต้องการ สว่านกับกุญแจกับน้ำมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเครื่องบินก่อนไหม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
นี่
ดูให้
ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่นใจ ไปดูให้ชื่นใจ
ขึ้นอะไร
เนี่ยขึ้นขึ้นขึ้นมาชั้นบนสุดเลย
ขึ้นมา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 
ไม่นะ
แหว
แต่พี่ดูข้างบนเดี๋ยวซ้ายมือ
เย้
เห็นนะ
เชิบ
อ้าวทำไมมีมึงกับกูสองคน
อ้าวตอนนี้อ้าว อ้าว อยู่ซ้ายกันอยู่ซ้ายกันไปแล้ว
มานี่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 
เฮ้ยไปไหนเฮ้ยโอ้โหสำรวจสำรวจเยอะเยอะ
เดี๋ยววิ่งเช็ค
ต้องเราต้องแยกกันแล้วนะเรียกแยกไหม
เฮ้ย
ไป
ไม่
ไป
แยกกัน
พี่จะไม่แยกจากเธอ
ถ้าจะแยกจริงๆมันต้องเป็นมันต้องมันต้องเป็น
แยกกันสี่
เลือกสองกลุ่ม
สอง
สี่หนึ่งไหมสี่หนึ่งผมว่าสี่หนึ่งดีกว่า
แล้วใครจะเป็นหนึ่งคนนั้น
แอดกูเป็นหนึ่งมาแล้วแต่กูต้องวิ่งหนีไอ้ไอ้ยักษ์เวนนั่นในชั้นหนึ่งคนเดียว
กูต้องเป็นหนึ่ง
<laughs>
ได้เลยครับผมไปแล้วครับ
มามาแบ่งตู้
ไม่นะ
คุณไปตรง
ชั้นสองสา
สู้
ประตูตรงนู้นอ่ะคุณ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 ไปประตูนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปบันไดนี้ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มด้วย
อยู่ที่พื้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมมันจะนานเกินไปเดี๋ยวเกมมันจะนานเชิบเชิบเชิบ
ไปเจอด้วยกัน ฉันต้องหาอีกลิฟต์
เจอลิฟต์อ่ะ ต้องหาอีกลิฟต์
ต้องใส่หาลิฟต์เพื่อไปเอารถแน่เลยอ่ะ
เออไอ้รหัส
กดพร้อมกันปะ
เอ้ยมันมีมันมีไอ้ห้องสิบอะที่มันต้องใช้เลขรหัสอะ
อืมไปไหนกันหมด
อ้าว
อะไรวะ
อ้าว
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เออ
เฮ้ยไฟแดงพี่เบรกก่อนไฟแดงเบรกก่อน
มันมา
เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว ชิบหายแล้วชิบหาย
เกิดอะไรเกิดวิ่งไปให้หมดเฮ้ยทางตันทางตันทางตัน
วิ่งไหนไอ้เหี้ยทำตันทำตัน
ตามมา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 ผมจำทางได้ผมจำทางได้ตามมาผมจำทางได้ตามมาตามมาผมจำทางได้ เอ้าไอ้เหี้ยมีคนเอ้ยกูมียากูมียา
เอา
เอา
กูมียากูมี
พี่เมียพี่เมีย
เมียเมียเมีย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง
ไอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟบ้านตัวเองด้วย
ไอ้สัส
เมฆมาช่วยแล้ว อุ้ยกูเห็นตูดกูเห็นตูดมัน มาช่วยแล้วครับใครไม่รู้
โอ้โหตัวมันใหญ่จริง
โอ้
กอลัมน์เหรอวะเฮีย เจ้ามันวิ่งไปโน่นแล้ว
ตื่นขึ้นมา
เก็บยาเลยเก็บยาเก็บยา เฮียดีนะ
กูว่ามันกูว่ามันไม่ได้ยินเสียงเว้ย
ว่ามันหันมาโชะนะเว้ย
อย่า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 
มันไม่ได้ยินเสียงเว้ย
จะตื่นเต้นกันหรือยัง
มันไม่ได้ยินเสียงแต่มันแต่มันมันเห็นใช่ไหม
เอาหาย
ว่างั้นแหละ
หายไปไหนวะ
ซ้ายมือวะ
เฮ้ยพี่ลงไปไหนอ่ะ ตามไปไหมเฮ้ย
เฮ้ยโอ้ เอาเอา
เอ้
เอา
ยเอ้ยตามมาตามมาเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวานะเดี๋ยวขวาเดี๋ยวขวาเดี๋ยวอ้าวมีคนตาย
เอา ชิบหายแล้ว เอา เชื่อว่าเอาชิบหายแล้ว
ไอ้เหี้ย
ชิบหายพวกเขาเลย เราไปหาของกันดีกว่าเราเราอยากไปเล่นกับมันเลย
โอเคไป
หาของดีกว่าครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยว
เอ้ยอันนี้มันก็ต้องการกุญแจเหรอพี่อยู่ไหนวะ
เออเนี่ย
ประแจพี่มีประแจ
เนี่ย เออเอาเลย สวย
มันอยู่ข้างบนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
มันอยู่มันอยู่
มันมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
หัวเรา มันอยู่หัวเรา
ตรงนี้ตรงนี้มันมา
เฮ้ยอยู่ล่างอยู่ล่างขึ้นมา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 
เอ้ ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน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 
อ้าว
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนอย่าเปิดอย่าเปิดเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่าเปิดไฟอย่า
โอเคเดี๋ยวรอมันไป
พี่วาร์ปอะเมื่อกี้
เปิดไฟ
มีคนโดนเชฟ
อย่าเปิดไฟนะอย่าเปิดไฟนะอย่าเปิดไฟ
เมื่อกี้พี่วาร์ป
ผมชี้เขาอยู่ผมผมชี้ศพเขาอยู่
ไม่นะ
ไปผมไป
ไปไหน
เมื่อกี้ก็เตี๋ยวเรือไอ้สัตว์
ทุกคนอยู่ไหนกัน
พี่กำลังไขอยู่
ข้างล่างข้างล่าง
ใครก็ได้ช่วยหน่อยช่วยด้วยพี่พี่กำลังซ่อมอยู่
เฮ้ยพี่ไปกิน ไข่ไปเลยเอามีมา
ผมผมส่องไฟอยู่พี่
ห้องนี้นะมันต้องมันอยู่ในห้องห้องอย่างนี้หรือเปล่า
เพราะว่ามันอยู่ในห้องที่มันเป็น
สว่างสว่าง อันนี้อะไรวะเก็บไม่ได้เลย
คืออะไรเก็บไว้เก็บไว้คืออะไรเฮ้ยสว่านไอ้เนี่ย
อ้าว
ไอ้พาไปลิฟต์หน่อยดิกูจำว่ามันว่าลิฟต์อยู่ไหนวะ
เย่ เรื่องเสียงอะไรอะ
น้าตาเพื่อนน้าอยู่ไหน มามามา
จะจะเอาไปซ่อมลิฟต์ก่อนนะ
ใช่ไปซ่อมลิฟต์ก่อนได้ป่ะหรือว่าขึ้นบน
เอาลิฟต์เลยเพราะว่าเราต้องผ่านมันเลยนะลิฟต์อยู่ไหน
เออลิฟต์อยู่ไหนวะนี่ป่ะวะแล้วขวามือแล้วก็ซ้ายมือ
อันนี้วะ แล้วก็
เอาซ้ายตัน
ขวา ขวาอ่าเนี่ย
นี่ไงกูได้ละฝาก cover พี่หน่อยนะน้อง
เชิบ เชิบเครื่องป่ะ โอ้โหเสียงดังสัตว์
โอ้โหดังจัดไอ้แนบไอ้เหี้ย
ดังสัตว์
โหดังจริงเพื่อน
โอ้โหที่ซ่อมอีกแกอีกงานวะเนี่ย
เออต้องโอ้โหมันต้องเอากุญแจอีก
กูไม่เจอกุญแจสักอัน
เราขึ้นข้างบนเลยปะขึ้นข้างบนเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาสีเขียวกันเอาเสียงวางเฮ้ยขึ้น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 เลย
อุ้ยแนบ
ขึ้นเลยครับจังหวะนี้มันมาแล้ว
เอออยู่หรือมันอยู่บนวะเพื่อน
ใช่เดี๋ยวอยู่ข้างบนไปเลยขึ้นบนอ่ะ
ไม่ทันแล้วหรอกเฮียไปเพื่อน
ไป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 ผมซื้อสีเขียว
สี่ตีจะสู้กับสองตีได้ยังไง
เชิบเชิบเชิบ
ทำไมมันเริ่มใกล้ขึ้นวะ
ทำไมมันเสียงอยู่ตรงไหนกันแน่วะ
ทำไมมันใกล้ขึ้นวะ
ทำไมเสียงมัน
หรือมันขึ้น
ทำไมเสียงมัน
เฮ้ยหรือมันขึ้นข้างบน
มึงว่ายังไงนะ เอ้ยเสียงอยู่ซ้ายแล้วอะ
เชื่อละ
ไม่ใช่วะโอเคไม่ใช่ไม่ใช่มัน นี่เสียงมันหลอน
ใครตามหลังกูมาเนี่ยใครเนี่ย
เหมือนค่ายค่ายหนึ่งเลยนะ
กิดเอง
นะ
โอเคพี่ผมได้สว่านแล้วผมซ่อมลิฟต์ไปแล้วพี่มีกุญแจลิฟต์ไหมเหรอพี่ลองไปเปิดลิฟต์ดูนะ
อ้าว มามา เฮ้ยผมอยากซ่อมอ่ะ
เอาเดี๋ยวอ่ะ
ขอซ่อมหน่อยสิ
ไปพากูไปลิฟต์ไปเดี๋ยว
เอาไปกันต่อแล้ว
พาไปลิฟต์หน่อย
ไปไปไปลิฟต์ต่อ เชิบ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  เสียงมันหลอนเหมือนเหมือนค่ายนั้นอะยูบิซักอะ
เอา เปิดอ้าวมันไม่เปิดให้แล้วเหรอ
เออมันมันทำไมปิดวะ หรือผิดอันวะ
อันนี้ลองซ่อมใหม่ดินะลองเออมันให้มันให้ซ่อมใหม่วะ
มันมันไม่ใช่ไม่ใช่
มันคนละลิฟต์ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันอยู่ไหนอยู่อยู่ชั้นสามเหรอ
โอ้โหเสียงเสียง คุยกันรู้เรื่องด้วยเหรอ
ลิฟต์อันนี้แหละเอ้ยลิฟต์อันนี้แหละแต่เราเปิดไม่ได้เพราะลิฟต์เสร็จสามารถซ่อมแซมได้ฉันต้องหา
พี่พี่พี่ซ่อมก่อน
หาอีกลิฟต์เฮ้ยมันกูพวกกูซ่อมแล้วเว้ย
ลอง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 
ลิฟต์ที่มีสว่านปะ
เออลองไปดู
ลงไปอีกชั้นหนึ่งเลย
ใช่ใช่พวกผมซ่อมแล้วเว้ย
ลองลองลงไปอีกไหม
น่าจะลิฟต์นี้นะ
นี่ปะวะลิฟต์นี้เหรออ๋อนี่ลิฟต์นี้ลิฟต์นี้ลิฟต์นี้เออเข้ามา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 
เนี่ยเนี่ยสีสีเขียวเนี่ย
ที่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างยืนลงมายืนลงมา
มันต้องมันต้องมีกุญแจนะกุญแจกุญแจ
มีน
กุญแจกูมีกุญแจกูมีกุญแจกูมียืนลงเข้ามาเข้ามา
ยังยังยังไม่ครบเอาครบแล้วครบแล้วไป
กดแล้ว กดแล้วอ้าวนี่คืออะไรอ่ะเอ้าออกเลยกด F กด F ที่ขวามือ
ใช้ไม่ได้
เอากูออกมาแล้วอ่ะ
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
กด
อ้าวทำไมเขาว่าเขาอ้าวทำไมเขา
มันบอกว่าอะไร
เขาไปคนเดียวอ่ะเอากด F แล้วอ่ะ
เออกด F ต้องกด F
เอาผ่านเฉย
เอ้ามันคือทางออกเหมือนกันเหรอวะเนี่ย ผีมาปะเนี่ยเช่นนั้นอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยทำไมจู่ๆกูเด้งออกไปวะ
อ้าว
อ๋อกูก็เด้งเหมือน
เด้งเด้ง
เหมือน
กันตามเข้าไป
เหมือนแบบว่า
คนแรกไงคนแรกไง
เหมือนมันเหมือนมันมันเห็นอะแม่งไม่ยอมปล่อยกูเลย
ใช่ครับ
จริง
โอ้ย แอบไปดู
ผมผมผมไปเปิดซิกมาตัวแรก
เฮ้ยเราเลเวลเจ็ดแล้วว่ะไอ้แนบเราเลเวลเจ็ดแล้วว่ะไปซื้อได้ปะ
ใครหัวห้องวะเนี่ยเอากูอะนะ
ตังค์มีอยู่ มึงไง
ตังค์กูจะหมดแล้ว
กำลังระหว่างกำลังซ่อนผีเฮียเพื่อนแม่งโทรมาไอ้ฟ้าโทรมาเวท
เออ ใช่ไอ้ฟ้าโทรมาชวนกูเล่นเรนโบว์กัน